ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการรักเลขเด็ดนะคะ ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี แล้วก็อยากจะบอกกับทุกๆท่านด้วยค่ะว่ารายการรักเลขเด็ดนะคะ พอปีใหม่เนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนนะคะ ในรูปแบบของรายการด้วยเช่นกันนะคะ โดยที่เราจะมีหลากหลายช่องทางนอกจากช่องทาง ซี มี ดอท มี แล้วนะคะ ยังมีช่องทาง สาม บี บี กิกะทีวี ด้วยเช่นกัน แล้วยังมีช่องทางอื่นๆอีกนะคะ เพื่อให้ผู้ชมทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูได้หลากหลายเลยทีเดียวละนะคะ วันนี้ค่ะในรายการรักเลขเด็ดเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ รวมถึงการมีในเรื่องของตัวเลขมงคลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขุมทรัพย์ก็ดี ในเรื่องของเอ่อเคล็ดลับการเสี่ยงดวงก็ดีนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยในดวงชะตาของท่านช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจารย์รักษณ์จะใช้ไพ่เก้าฐานเจษฎานะคะ เป็นในหลักของการพยากรณ์ให้กับทุกๆท่าน เราจะมาเริ่มต้นของคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยค่ะว่าในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของการงานช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราไปนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเกณฑ์การงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ว่าช่วงนี้เรื่องการงานเนี่ยต้องระมัดระวัง คุณอาจจะมีการเหน็ดการเหนื่อยอยู่พอสมควรนะคะ รวมถึงการได้รับการมอบหมายในเรื่องงานต่างๆด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ไพ่มหาอุดเนี่ยมันจะเป็นไพ่ของการบ่งบอกถึงการปรับเปลี่ยนนะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน ซึ่งคุณอาจจะต้องมีการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องบอกเลยค่ะ การงานนี่เหนื่อยนิดนึง มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่ไปในทิศทางที่ดี แล้วในเรื่องของการเงินนะคะ ที่เข้ามาก็จะเห็นว่าช่วงนี้ใครก็ตามนะคะ ที่กำลังคิดจะลงทุนอยู่ หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินอยู่ ที่รอเงินอยู่ตอนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษสักนิดหนึ่ง เพราะว่าสิ่งที่คุณรอเนี่ยนะคะ มันยังนิ่งอยู่ เพราะฉะนั้นการเงินตรงนี้อาจจะยังไม่ค่อยสะพัดคล่องมือสักเท่าไหร่นักนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักนิดหนึ่งมันถึงจะได้อย่างที่คุณต้องการ แล้วในเรื่องของโชคลาภค่ะ คนที่เกิดอาทิตย์เนี่ยโชคลาภเนี่ยนะคะ ถามว่ามีไหมมีแต่ไม่ได้มากมายอะไรนักนะคะ มันเป็นแค่เข้ามาให้เราพอที่จะหอมปากหอมคอหลั่นล้าหนุกหนานเท่านั้นเองในเรื่องของโชคลาภนะคะ แล้วคนที่จะให้โชคลาภกับคุณเนี่ยจะบอกเลยค่ะว่าการติดต่อกับเพศตรงข้ามนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ เอานะคะ ในเรื่องของความรักนะ คนที่เกิดอาทิตย์ต้องบอกค่ะ ความรักช่วงนี้นะ ต้องบอกนิดนึงว่าหากใครคนที่มี ครอบครัวอยู่แล้วมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดจากันในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนิดหนึ่งผลประโยชน์รายได้บางครั้งบางคราวความคิดความอ่านมันไม่ตรงกันพอมันไม่ตรงกันเสร็จแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเกิดการขัดแย้งกันขึ้นเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้นิดหนึ่งอย่างอื่นความรักของคุณค่อนข้างโอเคแล้วคนที่คบหาดูใจกันนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังปัญหาเก่าๆจะกลับมานะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาหึงหวงก็ดีความไม่เข้าอกเข้าใจกันก็ดีตรงนี้ต้องระมัดระวังส่วนคนโสดค่ะความรักของคุณช่วงนี้ยังไม่ค่อยที่จะมีอะไรที่เข้ามาหวือหวาให้กับชีวิตมากนักรู้สึกว่าคุณจะทุ่มเทกับเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าในเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดความรักตอนนี้รอไปก่อนค่ะทีนี้ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยถ้าหากเราจะพูดถึงในเรื่องของตัวเลขมงคลนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยเลขมงคลของคุณคือเลขหกเลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดแล้วปีใหม่นี้นะคะขุมทรัพย์ของคุณเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้นะคะให้แต่งกายให้ดีให้สะสวยดูดีนะคะข้าวของอะไรที่มันเป็นของชำรุดของแตกหักแล้วเรายังเสียดายอยู่อย่านำมาใช้นะคะขอให้ใช้ข้าวของที่มันสมบูรณ์แล้วก็มันจะทำให้เรามีโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตพระพุทธชินราชนะคะหลวงพ่อโสธรแล้วก็พญาครุฑสิ่งเหล่านี้ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยบ่งบอกถึงให้เราไปสักการะขอพรไปบูชาท่านแล้ววันไหนคิดจะเสี่ยงโชคนะคะ บอกตั้งแต่ต้นแล้วค่ะว่ามันสำคัญในเรื่องการแต่งกายเพราะฉะนั้นในวันที่จะเสี่ยงโชคนะคะขอให้แต่งกายให้สวยงามนะคะอันนี้จะเป็นเคล็ดลับของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะมาถึงช่วงของช่วงท้ายของรายการนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขทักษาจริงๆแล้วเนี่ยเออลอตเตอรี่งวดนี้ออกวันที่สิบเจ็ดมกราคมตรงวันอาทิตย์นะก็ตัวเลขที่มักจะเป็นตามสถิตินะคะเดี๋ยวก็จะมีขึ้นไว้ตรงรายการแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าในเลขของทักษะที่เป็นเลขในใจของอาจารย์รักนะคะก็จะมีเลขสี่กับเลขแปดโดยเฉพาะเลขแปดนี่อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ค่อนข้างที่จะชอบเป็นพิเศษเลยนะคะอันนี้ก็บอกกล่าวไว้ แล้วเรามาพบกันใหม่กับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทาง ซี มี ดอท มี และก็ สาม บี บี กิกะทีวีนะคะรวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยอย่างไรก็ตามนะคะขอให้ทุกๆท่านนะคะโชคดีเฮงๆปังๆแล้วก็ช่วงนี้อย่าลืมว่าโควิดยังมาอยู่ใกล้พวกเราดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะกินร้อนช้อนส่วนตัวอันนี้สำคัญนะคะล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากอนามัยแล้วอย่าลืมรักษาระยะห่างด้วยนะคะขอให้ทุกคนเฮงและปังค่ะ สวัสดีค่ะ